ด่าใบสัตว์
ไม่ด่าพี่ผมขอโทษเขา
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ตัวที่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 บ้านโกดังไอ้เดี๋ยวคนก็จะรู้ที่ที่ตัวใหญ่ที่ที่เต็มไปต่อแต่ที่ตัวนั้นใหญ่ที่ป๊อปไอ้หนูคนก็จะรู้ที่ที่บ้านคนแต่ที่หัวลีคนแต่ที่ต่อแต่ที่แต่ที่แต่ละแต่ที่แต่ที่กระป๋าเดี๋ยวคนก็จะรู้ได้แต่ที่ตุ๊กเตี๋ยวที่ต่อแต่ที่ขาทุกตัวเดี๋ยวคนว้าที่แต่ที่แต่แต่ที่ตุ๊กที่ต่อคนแต่ที่ต่อแต่ที่แต่ที่นายจันโดดเขี้ยวไว้เดี๋ยวเฮียสัตว์เดี๋ยวเยี่ยรถหน้าเดี๋ยวคนที่ตัวใหญ่ได้แต่เอาเฮียบิดจบไอ้สัตว์บิดมันจะจบหาพ่อ